สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมอ่าก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้ติดตามทีเด็ดฟุตบอลที่ผมได้ให้ไปหน้าช่องสำหรับคู่เมื่อวานนี้นะครับอ่ามอนซ่าก็ไม่ทำให้นักลงทุนอย่างพวกเราผิดหวังนะครับผมอ่าสามารถบุกมาเสมอกับทีมเจ้าบ้านอย่างกระทิงหินโตริโนไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมอ่าก็ต้องบอกว่าอ่าโดนเจ้าบ้านยิงประตูขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในช่วงอ่าเริ่มต้นเกมของครึ่งหลังนะครับผมอ่าและเป็นทีมเยือนอย่างมอนซ่านะครับที่ได้ตามตีเสมอในช่วงท้ายเกมในเวลาที่ แปดสิบหก นะครับผมจบเกมคู่นี้เสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ได้ติดตามก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับมอนซ่าก็กินเต็มๆไปเลยนะครับผม ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็คก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลนำมาฝากกันเพื่อนให้ได้เรียกเชียร์เรียกชมกันอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะไปดูที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับทีมอันดับที่เจ็ดของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับทีมอันดับที่สิบเก้าของตารางคู่นี้จะเริ่มแข่งขันกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับกำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับได้เปรียบหนึ่งช่วงตัวนะครับค่อนข้าง กำแพงเปิดมาสูงพอสมควรนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นไบรตันที่สามารถชนะได้สองเสมอหนึ่งและเอเวอร์ตันชนะสองนะครับเจ้าบ้านไบรตันนะครับนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับความพร้อมของทีมนะครับไม่มีนักเตะที่ติดโทษแบนหรือเจ็บบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับฟอร์มและผลงานของเจ้าบ้านจากห้าเกมหลังสุดนะครับของพวกเขาก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเสมอกับเลสเตอร์มาด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับฟอร์มและผลงานห้าเกมหลังสุดของพวกเขานะครับทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้เลยเป็นการเสมอสองและแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมองว่าเจ้าถิ่นอย่างไบรตันนะครับเหนือกว่าเยอะนะครับยิ่งได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับผมมองว่าวันนี้ถึงว่ากำแพงจะเปิดมาค่อนข้างสูงพอสมควรก็ตามนะครับแต่วันนี้เจ้าบ้านอย่างไบรตันจะสามารถถล่มเอาชนะเอเวอร์ตันได้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับฟันธงมาเลยนะครับเพื่อนๆสามารถจัดเอเวอร์ตันไปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ขอฝากติดตามผลงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง Facebook หรือ YouTube และ TikTok นะครับสำหรับผมนะครับจะไลฟ์สดผ่านช่องทาง TikTok ในเวลา สิบเก้านาฬิกาของทุกวันนะครับฝากเพื่อนๆพี่น้องๆช่วยติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ